ก็สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีนะทุกคน อยู่กับผมฮิโรคาวะเอมุแล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ Tower Fantasy วันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟใหม่ไปเลย เรา เพิ่งก็เขามีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เรียกว่า Warp Server แล้วก็มาเล่นกันเลยดีกว่า ผมก็เราอยู่เซิร์ฟเอเชียนะก็เล่น Warp Server ของเอเชียนี่แหละ เอาละเข้าสู่เกม มาเริ่มเนื้อเรื่องใหม่กันเลยดีกว่าさあ始めようか。อ้าวค้างอีกแล้ว
ชามไปไว้ เอาชามไปไว้มันเป็นสิเอาชามไว้ที่วาง
サーガ様、お呼びでしょうか。
ไม่แช่หม้อ
เฮ้ยเงียบเงียบ
ไม่ติดเตียง ไม่ให้เลยเป็นช่วงเดียว
目標シグナル消失、位置を見失った。
気をつけて、様子が変よ。まさか異星種、どうしてここに？
急げ！
อ่ะ
トラップだ。
มันเป็นกับดัก
なんとか振り切らないと。よく見て。
โอ้
離れよう。
แยกกันไป เอาละ ใส่ชื่อผู้ในจร เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเล่นตัวผู้ชาย เดี๋ยวเต้ ทำไมเรากดไม่ได้ ลดเสียงหน่อย โอเคได้ละ ก็รู้แหละนะว่าในเนื้อเรื่องเราใช้ชื่อคิวโตะแต่ว่า ไม่ได้ใช้ชื่อนี้มานาน ไม่ไม่ไม่คิวโตะนี่แหละ โอ้ย ได้ เสียงอาจจะสะท้อนนะครับถ้าหากเสียงมันสะท้อนจริงๆแล้วก็ Gotcha Switch up chemistry หาเพลงอะไรฟังแล้วกัน โอเคลดเสียงหน่อย
今日はついてないな。
อืมวันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆ เอ๊ะ เดี๋ยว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  อี เอ็ม Blade เหรอ อ๋อ ดาบดอกบัวแดง เมื่อก่อนชื่อว่าดาบ อี เอ็ม นะ เมื่อก่อน เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ หรือว่ามันเฉพาะเซิร์ฟนี้วะ
この行動、
เหมือง ไม่เห็นมีบอกในข้อมูลเลย
情報にはなかった。エナジーが少ない。
พลังงาน energy
最後まで持ってくれよ。
energy สำรองก็น้อยแล้ว ขออะไรอย่าเพิ่งหมดแล้วก่อนเวรละ
まずい。あのモンスター、
มอนสเตอร์พวกนั้นก็อยู่ในนี้
追ってきたのか。
นี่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  โอ้โดนขวาง ใช่ไม่ได้ งั้นก็มาเลย ซาโอกาโอไซ ซาเนซาโนซาไซ
ここから出る方法を考えないとな。
ฟันหน่อย ยังไม่มีอะไร drop ก็แง่ล่ะ มันอยู่โซเชียลอยู่นี่ ซาโอกะโอกะเลยเอ็กซ์กา ฮึบ หีบซากเก็บไว้ก่อน เก็บของมาก่อน แก่นไฟแก่นไฟฟ้า เอาลน ฮึบ ฮึบ โอ้ยหนาวเป็นบ้าเลยฮะหนาวแท้โอ้ยหนาวแท้ จ้ะ เฮ้ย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  ไม่ ออทรัส ย่า เอ้าอันนี้ก็เป็นดาบ อี เอ็ม ฉัน แปลกๆละเก็บแปลกละ gameplay หรือว่าเฉพาะ หรือว่าเฉพาะ warp เซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวอะ วู้โอ้ผ่านน้ำตกเฮ้ย
危なかった。
เกือบไปแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าจะตัวใหญ่นั่นจะตามมา
まさかここまでついてくるとは。
ซาโอกะโอกะเนเอ็กซ์กะ
本部に連絡しないと。
ต้องรีบติดต่อศูนย์
この先に出口があればいいんだが。
บอกว่าข้างหน้าจะมีทางออกนะ แล้วกูบังคับไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่โดนเลยไม่โดน เออโดนแล้ว มา True or false ให้ตายเถอะ ผู้กลายพันธุ์ ผู้มิวแทน ยะ ฮะยะ ฮ่า เรายังไม่ใช้ skill ตอนนี้หรอก เอ้ยแต่ถ้าตอนถ้าไม่เมื่อ โห โอ้ยิ่ง skill ใหญ่ skill ยิ่งใหญ่มากแต่ ผู้ mutant กาโอกาโอกาเอ็กซ์กา ยังจะไม่หมดอีกเหรอ เซิร์ฟนี้จะเซิร์ฟนี้จะมอนเยอะไปแล้ว แต่ก็ดี
警告。サプレッサー、エナジー不足により停止します。
まずい。なんとか持ちこたえてくれ。
ตอนนี้ยังไม่เอาหน้าขออีกแค่นิดเดียวนะ ฮึบ โอ้ ซาโอกะโอกะเนเอ็กซ์กะ หินฟาก แก่นน้ำแข็งแก่นดิน เราจะไม่ข้ามถึงแม้มันจะมีระบบข้ามก็เถอะ เราจะไม่ข้ามครับ เพราะบอกแล้วว่าจะรีไลฟ์
サプレッサーのエナジーがもう
เครื่องยับยั้ง พลังงานมัน
あと少し、
อีกนิดเดียว
あと少しなんだ。
อีกนิด เดียว
ハガードの職員を発見しました。
ฮะ
連行した後に記憶を消去する。
อะไรนะ อ๋อ ซาโอกะโอกะเนเอ็กซ์กะ ซาโอกะโอกะเนเอ็กซ์กะ อ้าว กระเด้งเลย สงสัยน่าจะเป็นเพราะว่ามีมีคนเล่นเยอะ เข้าใหม่ดิ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้ดิ เออ จริงๆมันมันก็ควรจะเป็นแหละ มันเป็นเซิร์ฟใหม่นี่เนาะ แล้วเซิร์ฟมันก็แน่นด้วยอะ เคยมีความคิดที่จะไปไลฟ์ใน Twitch อยู่นะ จะได้ไม่เสี่ยง จะได้ไม่เสี่ยงอะไรบางอย่างอะกับเกมเกมหนึ่ง แต่ไม่มั่นใจว่าเกม ว่าจะไลฟ์ใน Twitch ได้ไหม แต่ช่างมันเถอะ ขอให้เกมเกมนี้ เกมไลฟ์เกมใน YouTube ให้ได้ก่อน ไอ้เรื่องใน Twitch นี่ค่อยค่อยว่ากันอีกที โอ้เหมือนจะได้แล้วนะ หรือเปล่า หรือเปล่า เริ่มไม่มั่นใจ ได้ไหม
お兄ちゃん、心拍数が。
โอเคได้แล้ว
もう大丈夫だろう。身体機能を回復している。
間に合ってよかった。あ、動いたわ。
แสง แสงงั้นเหรอ
一体何が。
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ねえねえ、見える？
อุ้ย สาวน้อย
お兄ちゃん、早く来て。
อืม
気がついたか。
โอ้ หนุ่มหล่อ
サプレッサーは問題ないな。安心しろ。もう大丈夫だ。
อ๋อ เออนี่ผม
どこだ？
อยู่ที่ไหน เอ๊ะ มา
サプレッサーのエナジープールを
ออโต้เลย
新しいものと取り替えた。少しは楽になったか。
あ、ああ、かなり。あなたたちは。
丸一日意識が戻らなかったのよ。あたしてっきり。
こいつはシャーリー。俺は兄のジーク。このシェルターの責任者だ。
あなたたちが助けてくれたのか。
พวกคุณช่วยผมไว้
うん。シェルターの裏手に倒れてたのを見つけて。それに。
サプレッサーのバッテリーも切れていた。それで仕方なくシェルターに運んで応急処置をしたというわけだ。
ここはコードナンバーエイチティーごゼロいち。アストシェルターだよ。
それはそうと、名前は何だ？なぜ裏山に一人でいた？
それは何も覚えてなくて。
ผม ผม ผมไม่รู้อะ ผมจำอะไรไม่ได้เลย
私が見つけた時は全身擦り傷だらけだった。もしかすると迷子になったスカベンジャーさんかな。
迷子。 <laughs> それは運が悪かったな。あのメカの墓場には異星獣が住み着いている。生きているだけで儲けものだ。記憶が戻るまでここにいるといい。さっき全身を検査したが、特に問題はなかった。
อืม โอ้ยหิวหมูกระทะว่ะ อยากซื้อ อยากกิน อยากกินสามชั้นสไลด์
ありがとう。助かるよ。
เออ ผมขอบคุณนะ
とりあえず身なりを整えろ。それではいくらなんでもひどすぎる。
หูแล้วหิวเลือหลาย
シャーリー、こいつをセリーンのところに連れて行ってやれ。彼女にはもう知らせてある。
わかった。ついてきて。武器はあそこの箱の上よ。忘れないでね。
เอ๊ะ เอ้า แล้วประเด็นคือมี มาแบบนี้เลยเหรอ ดาบดอกบัวแดง แต่ถือมาก็ยังดาบ อี เอ็ม อยู่นี่ Tower of Fantasy
どう？悪くないでしょ、ここ。
シャーリーとジークはここで育ったのか。
เธอกับซีกโตที่นี่งั้นเหรอ
私たち小さい頃からずっとここで暮らしてるの。その頃はまだ人も少なくてね。みんなで少しずつシェルターを今の形にしたのよ。
หืมอีหยังมานี่เฮ้ยนั่น
セリーンさんはもう準備がで、できています。いつでもどうぞ。
เอ๋นี่มัน
私はミア、だいよん、だいよん、だいよん世代エーアイサーバントです。こんにちは。
ミアはこれでも役に立つのよ。お兄ちゃんが遺跡から見つけてきたの。でも言語モジュールにちょっと問題があって、時々会話が変なの。
すみません。ミアは皆さんに正しく伝わるよう努力します。
いいのよ。
เฮ้
早く、こちらへ。セリーンさんをお待たせしてはいけません。
อืมอะไรเนี่ยผู้อนุมัติกรุณารวบรวมอาวุธของคุณทั้งหกชิ้นมีอะไรบ้างเนี่ยก็มีปืนลูกโม่เพลิงของโบโบโคบอลอันนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับนะอ๋อดาบดอกบัวแดงของดาบบัวแดงเป็นของคลอเดียใช่ไหมจำไม่ได้จำลืมชื่อคีลบล้างของเซโร่ดาบโรซี่เอจของเมอร์เชอรีเชอรีเอ้ยของของเมอริลวีนัสของเชอรีทันเดอร์เบรเกอร์ของเทียนหลางปืนลูกโม่เพลิงของโคบอลบีไม่มีดาบคู่สายฟ้าของโครมันไม่สามารถเลือกได้เหรอว่าเราจะได้ว่าเราจะใช้อาวุธอะไรอะอะไรฮะเงียบๆนะสักครู่นะครับทุกคน
แล้วก็ได้
โอเคกลับมาแล้วครับ นะมา ดูหน่อยสิ มันก็ดีแหละ อ่ะตกลง เลยอัพเลเวลสองแล้ว ได้รับดาบดอกบัวแดงและอาวุธอื่นอีกห้าชิ้น ไหนดูสิ interface อาวุธ ถ้าเกม ถ้าเกิดว่ามันไม่ คือมันมีกาชาไหม มันก็มีอยู่แหละ แต่ว่า แต่ว่ามันกวาดทีเดียว ดาบโรซี่เอจ อย่างนี้เหรอ มันก็ดีนะที่มีดาบโรซี่เอจให้เราใช้อ่ะ เดี๋ยวเอาดาบดอกบัวแดงมาใช้ก่อน ดาบกูเรน กูเรนเคน กูเรนคาตานะเลย ดาบดอกบัวแดงหรือดาบกูเรน ใช่ เอากดผิด โว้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  โว้คุณ
ねえ、あそこに戦艦があるでしょ？あれはベツレヘム号。ごじゅうねんまえからあるんだってお兄ちゃんが言ってた。
อืม
ごじゅうねんも。
ห้าสิบปีงั้นเหรอ
大厄災の時、近くをパトロールしていた連邦艦隊がオムニアムの爆発で全滅したの。ベツレヘム号だけが島に不時着して、その残骸のま、あれがセリーンさんよ。行きましょう。
ทุกทีเลยอ่ะ ยังพูดไม่จบมาคุณเซริน
ああ、あんたが裏山で救助されたって子ね。
はじめまして。
เออสวัสดีครับ คือผมมาก็